สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ วันนี้วันที่ 31 ธันวาคม 2566 นะครับ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับพา FC แฟนคลับทั้งช่องนะครับ เดินทางมาหาปู่ 578 นะครับ มารับชมต่องวดนำกันครับ งวดวันที่ 17 มกราคม 2567 นะครับผม เดินทางมาฮอดมาถึงแล้ว ถือว่าแม่นนะครับ เลขวิ่งปู่นะครับ ปู่ฟันที่ 5 บนนะครับ ล่าง 8 นะครับ ปู่ว่า 42 บ่มา 72 บ่มานะครับ กับแม่นอยู่ครับผม 8 ปู่ให้ 88 เนาะพี่น้องเนาะ ให้เด่น 8 ให้วิ่งล่างวิ่ง 8 วิ่งบนวิ่ง 5 เอาเข้าไปกราบนมัสการปู่นำกัน ไปรับชมนำกันครับ กราบนมัสการครับปู่
เจริญพร
31 ธันวาคม 2566 ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เนาะปู่ โอ้ เลขวิ่ง 5 ตัวเดียวนะครับผม นะครับ แล้วก็วิ่งล่าง 8 ผู้บ่ได้จับ 8 9 เนาะปู่เนาะ
มันบ่ดับ มันเด่น 8
มันเด่น 8
ตีลังกากลับซ้ำ
กลับ
โอ้ จังได๋จังว่า คิดว่าเลขสิบ่เป็นเลข 89 เลขอ้ายน้องอะนะ
ครับปู่
จังได๋จังว่า 88 ไปออก 89
ครับผม
หลีกแต้มเดียวอีก
ครับ โอ้ เนาะปู่
โอ้ วันนี้นี่ ตัวเดียว ตัวเดียวบนวิ่งไปเลย บ่มีพลาด
บ่มีพลาดบ่ปู่
บ่พลาด
โอ้ เอาท่านผู้ชม วิ่งตัวเดียวเลย
บ่พลาดดอก เอาตัวเดียว
ครับ
202 446 ตัวเดียวเด้อนี่ เฮ็ดตัวเดียว
ครับ เฮ็ดตัวเดียว
446 951 990 097 757 544
ครับ
ตัวเดียว
ตัวเดียวได้ 4
มา
มา 4 ครับผม 0
ผิด ถือว่าผิดเด้
ครับ
สิบ่เดินแต้ม
ครับ มา 0 ครับ 9 ครับผม 7 ครับ
ดับบ่อยู่เลยแม่นบ่
ครับ W ปู ครับ9
ตัวเดียวเก้า
ตัวเดียว นะครับ
951
ครับ
951
ได้4ได้6 0
มันส่วนศูนย์มาเด่นศูนย์
ครับ
มันก็เลยมา
มา90
990 9
ครับ ได้ 8
8 เด็กเก้า
ได้ 9ได้7มา97บ่ปู907มา97นี่เลยปูเนาะ มา97ได้ 7ครับ
7 ได้ 9
ได้ 9ได้6
ได้6ได้5
ได้5มา75โอ้
อืม
ครับปูท่านผู้ชมสูตร สูตรบนมา75 757ครับ ได้4ได้2ได้2บวกกัน ได้4มา44โอ้5 4 4ได้9ได้9ได้8ได้7 9 7เม็ดเดียว
เนี่ย
โอ้ปู ถ้าเดินตามนี้ก็เดินง่าวเลยที่ปู
เง่าเลย
ถ้าเดินตามนี้เดิน1 2 3 4งวดหางวดเนาะปูเนาะ
เง่าเลยล่ะ
คือบนอย่างเดียวมาปู
ฮะ
บนอย่างเดียว
บนอย่างเดียวบ่เกี่ยวกับล่าง
97ตัวเดียวสาธุนะครับท่านผู้ชม
ปล่อยตัวเดียว
97ตัวเดียวเอาปู
ตัวนี้มันออก ตามที่จริง มันหลักสิบมันออก97หลักสิบมันหลักหน่วยมันออก57
ครับ
หลักสิบหลักหน่วย
ครับ
หลักสิบหลักหน่วยอย่าประมาทกลับเอา
ครับ
คู่เดียว
เอาปู นี่แหละครับคู่
ล่างก็ได้เดียวตัวเดียว
ล่างก็ได้แล้วมาปูเอาให้ปูเขียนให้ล่างน้ำ ท่านผู้ชมบนล่างเลย
บน
บน
อันนี้เฮ็ดตามสูตร
ครับปู
ก็คือบอกให้ฟังโยเอาเลขหลักร้อยกับหลัก
หลักหน่วย
หน่วยบวกกัน
ครับ
อันนี้หลักร้อยกับหน่วยบวกกันกันเดิดแต้มมันก็ได้4กับ 5มานี่เฮ็ดไม่มาเอาตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว
ครับ
มันดับบ่อยู่ยอมรับอยู่ว่าดับบ่อยู่อีหลี
ครับปู
บานี่ก็4บวก5เป็น 9
ครับ เป็นเก้า
ยอมรับอยู่
ครับ
บน วิ่ง9เม็ดเดียว
ครับ
อันนี้บ่ได้ไปเอาเลขไผมาเฮ็ดตามสูตรเด้
เฮ็ดตามสูตร
เออ
ปูเฮ็ดตามสูตรนะท่านผู้ชม
ปู่ก็ได้เฮ็ดให้เห็นแล้วเนาะค่ะ
นะครับเพราะว่าสูตรนี้อาจ จะทำกันทั่วนะปูเนาะอาจจะได้สูตรนี้มา
เออ เฮ็ดตามสูตรลองเบิ่งน่ะนะ
เฮ็ดตามสูตร ครับผม
บาดนี้ลอยมาไล่บาดนี้แห้งครับ
ลอยมาไล่บ่ปูเอาปูเอาใบไม้นะปูใบนี้มันไล่
แห้งจังครับ
<laughs> เอาชม
ลอยมาไล่
ครับ
5 4 4 8 9
ครับ
เต็มเต็มเลยล่ะคันมา
ครับผมโอ
อื้ ม
กระชนกัน
ระวังดีๆเลย
ที่ 79ครับปู จะบ่ไป96บ่ปู
บ่ไป
บ่ไป
คือแบบนี้นี่ ออก57มันบ่7 8 9 0 1 2 3 4 5ไม่มาด้วยกันตรงกันก็บ่ออกนั่นบ่
ครับ
ตรงกันบ่ออกบานี่61มาหันปูกันยังตัดนะ
ครับ
4 5 6 7 8 9 0 1 2นั่นเห็นบ่
ครับบ่มาน้ำกัน 96 ไม่มา
ตรงกันล่ะ 6 9 6
ครับปู
ระวัง97เม็ดเดียว
97เม็ดเดียว ครับปู
กลับเอา
ครับเอา9779นะปูเนาะ
97 79
ครับ
หลักร้อยบน8 9 0 1 หลักร้อย
ครับ หลักร้อยมี 8ครับผม
เอาใส่ตัวเดียวนี่
ล่าง ห้า
ห้าตัวเดียวล่าง
ห้าตัวเดียว ครับปู
มาหันแปด
วังหันแปดแม่นอีหลีท่านผู้ชมสาธุนี่ครับ นี่ หากระแม่นนะท่านผู้ชมนะครับ72
นะ
ปูว่า72บ่มากับบ่มา
บ่มากันยังว่า42กับบ่มา
42กับบ่มาปูว่าเนาะครับผม
มันดังคักโพด
ครับ
72มันเข้าเลขหลายๆครั้งที่คอยเบิ่งนั่น
ครับ
เลขหลายๆครั้งที่มาเท่าเบิ่งเลขดับบ่มีจักคู่เลยเห็นบ่
ครับปู
มานี่ล่างบานี่
ครับ
ต้องจับใส่เลขประจำวันได้
ครับ
ออกวัน พุธ
วันพุธบ่ปู วันที่17วัน
วันที่17 ตรงกับวันพุธ
17 นี่ปู วันพุธครับ
หามาบัดนี้มันจะมี58กับบ่ได้51กับบ่ได้58 51
59
4 5 6 7 8 9 0 1 2 3 4 5 4 5 6 7 8 9 0 1 2 3 4 5 51กับบ่ได้58กับบ่ได้
หาเก้ากับบ่ได้บ่ปู
59กับบ่ได้ อยู่นี่ ถ้า159ล่าง
52 53 55
57เอามา ไปจังซี่
ครับ
59ก็บ่ได้58ก็บ่ได้มีเท่านี้ล่ะ
ครับปู
วันที่17เด้
17ครับปูแมน
เอาบักสีแดงจึงครึ่งนี่ล่ะ
<laughs> เอาท่านผู้ชมแคปหน้าจอ อันนี้กะ
น้อยหางเดียวเลยบ่ต้องไปล่ำไล่
หางเดียว ร้อยมาลัยเนาะปูเนาะอันนี้ร้อยมาลัยท่านผู้ชมสูตรร้อยมาลัย แล้วก็ปูเฮ็ดสูตรให้เบิ่งเลยเด้อพี่น้องเด้อสูตรเลขวิ่งตัวเดียวได้มาจากไหนนี่ครับสูตรเลขวิ่งตัวเดียว นะครับเฮ็ดสูตรให้เบิ่งแล้วได้9นะครับกับสูตรเลขติดเลขติดก็คือ ร้อยบวก 10 10 บวกหน่วย เห็นไหมครับ แล้วก็เอามาบวกกันนะครับ 5 บวก 4 ได้ 9 4 บวก 4 ได้ 8 9 บวก 8 ได้ 7 เอามาประกบก็คือ 97 งวดนี้ บนวิ่ง 9 ตัวเดียว 9779 หลักร้อย 8901 ล่างวิ่ง 5 นะครับ 52 53 55 57 เท่านั้น แคปหน้าจอท่านผู้ชมครับ 17 มกราคม 2567 นะครับ เอากราบขอบบุญขอบคุณปู่ครับ ท่านผู้ชม พ้อกันคลิปหน้านะครับ ให้ได้โชคนะพี่น้อง หลังปีใหม่ให้เฮงๆ ให้รวยๆ ครับผม สวัสดีครับ